ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ
ในส่วนที่ข่าวสารเลขของวันนี้ครับกับประจำวันที่ สิบเจ็ด เดือนพฤษภาคมครับเรามาอัปเดตกันที่ทางฝั่งของตลาดซื้อขายฟุตบอลไทยลีกกันหน่อยครับอย่างทางด้านราชันมังกรราชบุรี เอฟซี ครับเมื่อล่าสุดอาจจะได้ทางด้านเจสซี่ เคอร์แรนครับเข้าร่วมทัพเป็นโควต้าอาเซียนคนที่สองของทีมนะครับอย่างไรก็ตามครับทางฝั่งของทางด้านราชบุรี เอฟซี ครับได้ตกเป็นข่าวว่าพวกเขาครับเตรียมที่จะได้ตัวทางด้านเจสซี่ เคอร์แรนครับปีกขวาทีมชาติฟิลิปปินส์เข้ามาร่วมทีมแบบไร้ค่าตัวครับหลังจากได้หมดสัญญากับ บี จี ปทุมครับและยอดทีมจาก บี จี Stadium ก็ไม่ได้ต่อสัญญาครับทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นอาเซียนคนที่สองครับต่อจากทางด้านฟาอิกเจฟฟี่โบเกียปีกซ้ายจากชลบุรี เอฟซี เลยครับและโดยก่อนหน้านี้ครับมีรายงานเลยครับว่าทัพราชันมังกรครับได้คว้าตัวทางด้านฟาอิกเจฟฟี่โบเกียครับปีกซ้ายจากชลบุรี เอฟซี ครับหลังจากที่ไม่มีการต่อสัญญากับชลบุรี เอฟซี ก่อนที่จะเป็นทางด้านเจสซี่ เคอร์แรนอีกหนึ่งคนครับปีกขวาทีมชาติฟิลิปปินส์ที่กำลังจะตบเท้าเข้าสู่ถิ่นของทางด้านดราก้อนโซดาปาร์คอีกหนึ่งคนเลยครับและสำหรับแข้งวัย ยี่สิบเจ็ด ปีนั้นครับเคยเล่นฟุตบอลในเมืองไทยมาแล้วหลายสโมสรครับไม่ว่าจะเป็นเมืองทองยูไนเต็ดอุดรธานี เอฟซี และทางด้านนครราชสีมามาเอฟซีครับเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ครับที่สามารถเล่นได้ทั้งแบ็คขวาและปีกขวาโดยเจ้าตัวนั้นครับได้ย้ายมายังถิ่นทางด้าน บี จี Stadium ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ในช่วงลีกแรกที่ผ่านมานะครับโดยทั้งนี้ครับทางฝั่งของทางด้านเจสซี่ เคอร์แรนนั้นครับลงสนามให้กับทัพเดอะแรบบิทครับไปทั้งหมดเจ็ดนัดตัวจริงหนึ่งนัดสำรองหกนัดทำไปได้หนึ่งประตูจากทุกรายการครับก่อนจะย้ายเข้าร่วมทีมชลบุรี เอฟซี ในช่วงลีกที่สองของฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง โดยสัญญายืมตัวซึ่งในซีซั่นหน้าครับเขาก็กำลังจะเป็นนักเตะใหม่ของราชบุรี เอฟซี ซึ่งจะต้องแย่งตำแหน่งภายในทีมอีกหลายคนในเกมรุกเลยครับและส่วนที่ข่าวสารที่สองครับเราไปอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้าน พี ที ประจวบ เอฟซี กันหน่อยครับเวลาสุดจอดที่จะปิดดีลได้ตัวทางด้านจิรพันธ์ ผาสุขขันธ์ครับจากทางด้านหนองบัวพิช เอฟซี เข้ามาเสริมเกมรุกในซีซั่นหน้าเลยครับโดยสำหรับความเคลื่อนไหวครับในการเดินหน้าเสริมทัพครับเพื่อเตรียมความพร้อมลุยศึกในฤดูกาลหน้าครับของสโมสร พี ที ประจวบ เอฟซี ที่ได้ไปต่อในไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ล่าสุดครับได้มีรายงานเลยครับว่าทีมนั้นครับใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวทางด้านจิรพันธ์ ผาสุขขันธ์ครับในรุ่นวัย ยี่สิบเก้า ปีเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมนั่นเองครับซึ่งโดยตอนนี้ครับสำหรับทางด้านจิรพันธ์ ผาสุขขันธ์นั้นครับก็ใกล้ที่จะหมดสัญญากับต้นสังกัดเดิมครับอย่างทางด้านสโมสรหนองบัวพิช เอฟซี ที่ร่วงตกชั้นกลับมาเล่นในศึกไทยลีกสองครับและก็ได้ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับสโมสร พี ที ประจวบ เอฟซี ที่ใกล้จะปิดดีลกันแล้วนั่นเองนะครับและสำหรับผลงานของทางด้าน พี ที ประจวบ เอฟซี นั้นครับอยู่รอดปลอดภัยตามเป้าหมายเลยแหละครับหลังจากจบด้วยอันดับที่สิบเอ็ดในตารางของศึกฟุตบอลรีโว่ไทยลีกในฤดูกาลนี้ครับจากการเก็บไปทั้งหมด สามสิบห้า คะแนนแบ่งเป็นชนะเก้านัดเสมอไปแปดนัดและแพ้ไปสิบสามนัดด้วยกันเลยครับ และส่วนที่ข่าวสารที่สามครับเราไปอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านโจนาธานเข็มดีกันหน่อยครับกองหลังของทางด้านทัพช้างศึกครับล่าสุดออกมาเปิดใจถึงเหตุผลการเลือกเล่นทีมชาติไทยครับหลังจากจบซีเกมด้วยการคว้าเหรียญเงินไปครอบครองนะครับโดยก่อนเกมครับนัดชิงเหรียญทองครับในกีฬาฟุตบอลชายของศึกซีเกม สองพันยี่สิบสาม ครับล่าสุดทางด้านโจนาธานเข็มดีครับก็ได้ออกมาโพสต์ว่าเกมนัดชิงนัดนี้ครับจะเป็นเกมนัดสุดท้ายของเจ้าตัวในนามทีมชาติครับและอย่างที่ทราบกันดีเลยครับว่าผลการแข่งขันออกมาก็คือทัพช้างศึกครับพ่ายต่อในช่วงต่อเวลาพิเศษให้กับทีมชาติอินโดนีเซียครับไปด้วยสกอร์ห้าประตูต่อสองเลยครับและอย่างไรก็ตามครับล่าสุดเลยครับทางฝั่งของทางด้านโจนาธานเข็มดีครับก็ได้ออกมาขยายความถึงเหตุการณ์เลือกเล่นทีมชาติเลยครับว่าวันนี้ครับเป็นเกมสุดท้ายของผมสำหรับทีมชาติไทยผมต้องการที่จะพักอาจจะ สองถึงสาม ปีครับหรืออาจจะไม่เล่นให้กับทีมชาติไทยอีกเลยผมก็ยังไม่รู้ครับผมจะไม่เล่นให้กับทีมชุดใหญ่มันเป็นเหตุผลส่วนตัวเลยครับผมต้องการที่จะวางโฟกัสของผมในลีกและสโมสรผมต้องการที่จะทำผลงานได้ดีเมื่อผมมาเล่นให้กับทีมชาติไทยครับ passion ของผม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนรู้ดีครับผมต้องการที่จะชนะทุกเกมผมทำให้แฟนบอลมีความสุขแต่มันทำให้ผมครับเสียการโฟกัสไปเพราะเวลาทีมชาติผมต้องทุ่มโฟกัสทั้งหมดลงไปเลยครับผมหวังว่าครับผมจะกลับมาครับและทุกครั้งที่ผมลงสนามครับผมภูมิใจกับทีมชาติไทยไม่ว่าจะแพ้หรือชนะผมก็ภูมิใจกับทีมเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับไปปิดท้ายกันที่ตรงฝั่งของตอนนั้นอิคซาน ฟานดี้กันหน่อยครับเมื่อล่าสุดมีการฟิตร่างกายครับเตรียมที่จะคัมแบ็กช่วย บี จี อีกครั้งในฤดูกาลหน้าเลยครับโดยสำหรับข่าวคราวครับความเคลื่อนไหวล่าสุดครับในช่วงปิดฤดูกาลของทางด้านศึกไทยลีกครับล่าสุดเลยครับทางด้านอิคซาน ฟานดี้ครับของทีมชาติสิงคโปร์ของสโมสร บี จี ปทุมครับกำลังที่จะเร่งฟิตร่างกายหลังหายจากการบาดเจ็บครับคาดอีกไม่นานเลยครับพร้อมจะกลับมาเป็นตัวเลือกให้กับทัพเดอะบิทอย่างแน่นอนเลยครับซึ่งโดยทั้งนี้ครับได้ยิงวัย ยี่สิบสี่ ปีครับน้องชายของทางด้านอิรฟาน ฟานดี้ครับได้รับอาการบาดเจ็บหัวเข่าครับนับตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาจากการรับใช้ทีมชาติสิงคโปร์ครับในเกมอุ่นเครื่องทำให้เจ้าตัวนั้นครับต้องพักยาวครับไปและหมดสิทธิ์ช่วยทีม บี จี ครับตลอดเลกที่สองของฤดูกาลนี้เลยครับแต่ล่าสุดเลยนั้นครับเจ้าตัวครับก็ได้ออกมาโพสต์อัปเดตลงสตอรี่ผ่าน ไอ จี ส่วนตัวเลยครับว่าเขาครับกำลังที่จะฟิตร่างกายครับเพื่อที่จะกลับมาช่วยทีม บี จี พี ยู ให้เร็วที่สุดแฟนๆทัพกระต่ายแก้วครับอดใจรอกันอีกนิดนะครับและสำหรับผลงานของทางด้านอิคซาน ฟานดี้นั้นครับกับทางด้าน บี จี ปทุมยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้ครับลงเล่นในลีกไปทั้งหมด สิบสี่ นัดยิงไปได้ ห้า ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์และใน เอฟ เอ คัพครับลงเล่น สอง นัดยิงไปถึง สี่ ประตูด้วยกันเลยครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ